ขณะการเกี่ยวหญ้าเกี่ยวไปตลอด เส้นทางเลย
อืม มันคล้องไปใส่วันนี้ปะ
มีทางเดินไปนะครับ มีขวดน้ำ
หืม อยู่ใส่
ยังกว่า ยาบ่
โอ้มันเป็นทางมานี่ตัวนี่
โอ้
มานี่มานี่มานี่เห็นแล้ว
ดูดิกี่กระสอบ โอ้นี่แค่ยาที่มันเกี่ยวมันเกี่ยวมานำทาง
เกี่ยวมาเกี่ยวมาบังนี่บ่
เออ
มันเกี่ยวมาทับมันเกี่ยวมาทับ
ยาที่มันเกี่ยว ว่าอยู่มันเป็นคือเป็นห้องยางก้นยางมากเกี่ยวยามันทาง
มามาเห็นแล้ว ทั้งผุนมีบ่ทั้งผุนมีบ่
ยางมึงอีกก้อนหนึ่งนะเดี๋ยวมึงมี
หาเบิ่งอีกดูหาเบิ่งอีกดู โอ้ มา น่าจะเป็นยาแหละเนาะกระสอบคืออันนี้อยู่